นี่ครับอย่างนี้ผมเก็บงานให้นะเอาออกเถอะ
เอาไว้เลยเอาไว้เลย
เอาไว้เหรอ
แถมให้หมด
ให้ไปเลยเนาะอันนี้ให้เลยนะไม่ต้องถอดออกนะเพื่อนๆนะรถเข้าใหม่
อ๋อ
สี่ประตูออโต้ที่สำคัญก็คือราคาดีมากบอกเลยเพื่อนๆจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยมาดูรอบคันกันนิดนึงนะโอเคน้องหงายน้องแพนใกล้ๆเลยนะครับก็จะมีเห็นไหมไฟเฟยนี่คือไม่แตกเห็นป่ะเออสภาพสวยมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมไอ้นี่ก็มีอันนี้ให้เลยนะให้ไปเลยเนาะไม่ต้องถอดออกนะเพื่อนๆนะใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับทักมาได้แล้วมาดูด้านหน้ามาดูด้านข้างก็มีลงแม็กให้เรียบร้อยตัวนี้ลายใบพัดนะของ Emotion R อ่าแล้วก็ภายในดูภายในส่งภายในหน่อยภายในโคตรสวยเลยนะเป็นเบาะหนังแทบจะไม่ต้องทำอะไรมีเรื่องของอ่าเก็บงานนิดหน่อยพวก cleansing spa อะไรอย่างเงี้ยนะครับกระจกโครเมียมดูดิในรถแรกเข้านะยังไม่ได้ขัดเลยสีก็เดี๋ยวเอาไปขัดให้ใหม่อ่าพวกเคลือบแก้วอะไรพวกนี้ขัดให้ใหม่ไฟต้องอ่ะดูเหลืองๆเงี้ยเดี๋ยวผมขัดให้ขาวเลยเอาป่ะนี่ครับอย่างนี้ผมเก็บงานให้นะเอาให้ขาวเลยอันนี้เอาออกไหมเอาออกเถอะ
เอาไว้เลยเอาไว้เลย
เอาไว้เหรอ
แถมให้หมด
อ่าเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับพิมพ์คอมเมนต์หน่อยว่าอันนี้จะเอาออกหรือว่าจะใส่ไว้แบบนี้แต่ส่วนตัวผมอยากเอาออกแล้วเพื่อนๆอ่ะคิดว่ายังไงบ้างพิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อยเอามาดูเฮ้ยสีต้องทำไหมจริงๆไม่ต้องทำก็ได้เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยทำได้ปะวะทำเลยไหม
เก็บเล็กเก็บน้อยให้ลูกค้าดีกว่า
อ่าเก็บเก็บดีกว่าอ่าโอเคนะครับก็คันนี้รถเข้าใหม่ก็อย่าลืมนะเพื่อนๆนะถ้าชอบคันนี้นะครับสี่ประตูออโต้มิตซูบิชิไททันสามารถพิมพ์มาจับจองได้ไม่ต้องเสียเงินเนาะพิมพ์ว่าสนใจในคอมเมนต์นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องของไฟเอาออกดีไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับลองช่วยกันพิมพ์หน่อย